ท่วมกัมพูชาหนักนะพี่น้อง คนก็ไม่มีงานทำสาวๆพี่น้องจำเป็นต้องออกมานั่งข้างทางเพื่อขายตัวนะพี่น้องนี่คือสาวเขมรนะพี่น้องที่น้ำท่วมก็พากันมานั่งสันขาดิกๆนะเพื่อรอผู้ชายมาใช้บริการนะพี่น้องคนที่จะสาดน้ำอยู่ข้างในก็มีนะพี่น้องคนอยู่ข้างนอกก็นั่งรอสันขายิกๆอยู่นะนี่คือสาวเขมรนะพี่น้องไม่ใช่สาวลาวไม่ใช่สาวไทยแต่เป็นสาวเขมรซึ่งก่อนหน้านี้ก็มีคลิปของทางอินฟลูเอนเซอร์เนาะสาวเขมรนะพี่น้องที่ออกมาดูถูกออกมาดูแคลนเนาะไอ้ผู้หญิงไทยนะพี่น้องบอกว่าขายตัวเยอะเนาะมีลูกเยอะมีผัวเยอะแต่วันนี้พี่น้องกลับกรรมตามทันนะพี่น้องเกิดขึ้นกับสาวกัมพูชานะพี่น้องน้ำท่วมแค่ไหนไม่หวั่นใจฉันจะขายตัวนะพี่น้อง <laughs> ซึ่งว่าบอยอดสมน้ำหน้าเนาะกับสาวกัมพูชาที่บอกว่านี่ประเทศไทยมีแต่คนเนาะขายจุดจุดจุดเนาะแต่ทางกัมพูชาเนี่ยคนน้อยไม่ได้มีคนมีผัวเยอะเนาะไม่ได้มีคนมีสามีเยอะผัวเดียวเมียเดียวเนาะแต่สิ่งที่เห็นพี่น้องคนขายบะหมี่ก็เยอะนะพี่น้องเนาะคนนั่งขายก๋อยก็เยอะนะซึ่งบ่ยอดพูดได้เลยว่าขายตัวนั่นแหละนะพี่น้องซึ่งสิ่งเหล่านี้นะเขมรเนี่ยมีเยอะกว่าประเทศไทยด้วยซ้ำไปเนาะมีเยอะกว่าประเทศไทยถามว่าแต่ละประเทศมีไหมมีทุกประเทศเนาะบ่ยอดยอมรับว่ามีทุกประเทศเราก็มีไทยก็มีแต่สิ่งที่เขมรเขาไม่ยอมรับคือเขาบอกว่าประเทศเขาเนี่ยไม่มีวันนี้บอยอดก็เลยนำคลิปมาให้ดูอีกคลิปหนึ่งเนาะเป็นคลิปของสาวเขมรเองนะพี่น้องที่นั่งอยู่ในเก้าอี้เนาะเพื่อรอแขกมาใช้บริการเนาะไม่ว่าจะเป็นแขกชาวเขมรเองเนาะชาวต่างประเทศแต่บอยอดเชื่อว่านะว่าประเทศอื่นตอนนี้น้ำท่วมเนาะในบริเวณที่เขานั่งอยู่เป็นบริเวณน้ำท่วมซึ่งแขกต่างชาติเนี่ยน่าจะไม่มีนะถ้าจะมีก็คือจะมีแต่คนเขมรเลยเนาะน้ำท่วมอาจจะมีเงินลอยไปลอยมาเนาะช่วงชุลมุนน้ำท่วมเนาะอาจจะทำให้คนหัวงูผู้เฒ่าหัวงูคนเขมรนะไปขโมยเงินเมียอยู่ในตู้อยู่ในลิ้นชักมาก็ได้เนาะพี่น้องเพราะว่าเหตุการณ์นี้มันเกิดขึ้นจริงอยู่ทางฝั่งเขมรนะพี่น้องเนาะซึ่งน้ำท่วมขนาดนี้ใครจะมาใช้บริการเนาะถ้าหากว่าไม่ใช่คนเขมรเองเนาะเพราะว่าคนเขมรเนี่ยช่วงนี้น้ำท่วมแม่นบ่พี่น้องเนาะน้ำท่วมหลังคาเรือนเนาะบางคนอาจจะลืมเงินไว้ตรงนี้เนาะเมียออกไปเนาะไปเก็บของผัวแอบขโมยเอาตังค์เนาะเพื่อจะมาใช้บริการนี่คือ สิ่งที่เขมรมีนะพี่น้องบอกว่าก่อนหน้านี้บอกว่าโอ้ยชาวเขมรนี่ไม่ได้มีคนขายตัวไม่ได้มีนะไม่ได้มีคนมีหลายผัวเนาะคนเขมรนี่คนบริสุทธิ์คนดีเนาะซึ่งต่างจากประเทศไทยที่เป็นคนชอบบูลลี่คนแล้วคุณก่อนหน้านี้คุณพูดใส่ผู้หญิงเนาะที่เป็นคนไทยนะ เสียเสียหายหาย ซึ่งบ่าวยอดก็เลยนำคลิปวิดีโอเหล่านี้นะ มาตอบโต้เนาะเพื่อจะให้พี่น้องคนไทยเนาะ ได้เห็น ได้เห็นความต่ำทรามของเขมรเนาะฝนตกเนาะ น้ำท่วม ไม่หวั่นเนาะฉันจะขายคุณต้องซื้อเนาะซึ่งแน่นอนว่าขายสิ่งเหล่านี้เนาะ มันขายได้ตลอดเนาะจนตุยนะพี่น้องนะจนสี่สิบ ห้าสิบจนไม่มีคนซื้อเนาะถ้าสักยี่สิบ สามสิบ เนาะก็ยังมีคนซื้อเนาะก็ยังขายได้ซึ่งขายวันไหนก็ไม่หมดเนาะนี่คือแนวคิดของคนเขมรนะพี่น้องไม่นั้นคงไม่นั่งรอน้ำท่วมขนาดนี้ก็ยังรออยู่เนาะนี่คืออาชีพของเขาเนาะ ถ้าหากว่าไม่ทำอย่างนี้ คืออาชีพอื่นเนาะน้ำท่วมฝนตกเนาะทำงานก่อสร้างก็ทำไม่ได้งานโรงงานก็กลัวไฟช็อตก็ทำไม่ได้นะทำได้อย่างเดียวคือมานั่งขายหอยเนาะอยู่ หน้าคาเฟ่นะครับซึ่ง ถ้าใครเลือกแบบไหนก็เอาเนาะแต่ถามว่าให้บ่ยอดเลือกไหมบ่ยอดไม่น่าจะเลือกนะพี่น้องเนาะไม่ได้มีหุ่นอะไรมากมายที่จะให้เลือกมีแต่อเปาะอยู่นะพี่น้องเนาะก็ คนวิทน้ำก็วิทไปนะซึ่งบ่ยอดได้เห็นแล้วก็ หนุพี่น้อง น่าสมเพชนะพี่น้องข้างนี้ก็มีนะหลายสิบคนนะพี่น้องเนาะน่าจะเป็นร้านใหญ่มากนะถือว่ามีหลายสิบคนถือว่าถ้าใครสนใจเนาะ แล้วคนไทยเนี่ยคิดเห็นแบบไรกับสิ่งนี้เนาะถ้าถ้ามาเปิดอยู่ประเทศไทยสมมติสมมติว่าคนไทยเนี่ยไปเที่ยวเนี่ยจะจะเข้าไปไหมจะเข้าไปในสถานที่นี้ไหม <laughs> ผมอยากอยากถามพี่น้องคนไทยว่าพี่น้องคนใครเคยไปใช้บริการของคนเขมรเนาะซึ่งบ่ยอดเองคนหนึ่งนะที่ไม่ไปบ่ยอดไม่รู้ว่า ก่อนหน้านี้เนาะก่อนที่จะทะเลาะวิวาทหรือว่าตอนที่ ยังไม่ได้มีปัญหาเรื่องชายแดนเนี่ย คนไทยเนี่ยเคยไปใช้บริการอยู่ทางฝั่งเขมรไหมเนาะนี่บ่ยอดอยากถามนะซึ่งบ่ยอดเนี่ยถ้าบ่ยอดเนี่ยบ่ยอดไม่ได้เคยไปเนาะแล้วก็ไม่เคยได้มี อะไรด้วยเนาะกับคนเขมรอาจจะมีไม่ลงด้วยซ้ำไปเนาะ ซึ่ง ในกรณีนี้เนาะในการที่เห็นคนกัมพูชาเนาะเขา มีความขยันนะพี่น้องขยันไม่ใช่ขยันว่าทำงานก่อสร้างเนาะทำงานแม่บ้าน เขาขยันขายหอยเนาะพี่น้องเนาะขยันจริงๆนะฝนตกน้ำท่วมเขาก็ทำ ซึ่งก่อนหน้านี้แปลกตรงที่ว่ามาดูถูกคนไทยเนาะ มาดูถูกประเทศไทยเนาะเป็นประเทศประเทศไทยเป็นประเทศที่ใหญ่เนาะเป็นประชากรที่เยอะ เนาะเขาก็เลยคิดว่าเนี่ยคนไทยต้องขายตัวนะเนาะคนไทยต้องมีผัวเยอะถึงจะมีประชากรเยอะประชากรไทยมันมีเยอะอยู่แล้ว ซึ่งมันมีคนหลายสัญชาติที่มาอยู่เนาะคนอพยพในสมัยหลายร้อยปีก่อนเนาะไม่ใช่ปัจจุบันคือหลายร้อยปีก่อนเนาะ ภาคใต้ก็อีกโซนหนึ่งเนาะภาคอีสานก็อีกโซนหนึ่งภาคเหนือก็อีกโซนหนึ่งเนาะ ถือว่า มันหลายเชื้อชาติมารวมกันเนาะแต่ปัจจุบันนี้คนเหล่านี้ก็คือคนไทยหมดเนาะสมัยก่อนๆเนาะทำให้ประเทศไทยเนี่ยมีคนเยอะเนาะ แต่ถามว่าประเทศไทยเนี่ยเขามีระบบป้องกันแบบว่า คุมกำเนิดไหมเนาะประเทศไทยจะมีก่อนเนาะซึ่งบ้านหมอยอดเนี่ยเพิ่งมีประมาณสิบกว่าปีนี่เนาะที่มียาคุมกำเนิดให้กินเนาะมีการมาฉีดเนาะพี่น้องแล้วก็ ไอ ถุงยางแบบนี้เนาะพี่น้องสมัยก่อนนี่ไม่ได้มีเนาะทางบ้านหมอยอดนี่ไม่ได้มีหมอยอดเชื่อนะว่ากัมพูชาเนี่ย ก็ไม่ได้พัฒนาเหมือนบ้านหมอยอดนั่นแหละเนาะอาจจะไม่พัฒนาเท่าบ้านหมอยอดด้วยซ้ำไปเนาะแต่ว่าคือคนเนี่ยเขาอยากอวดดีอวดเก่งเนาะเหมือนแบบว่าอยากอยากโชว์ของเนาะพี่น้องอยากอวดประเทศไทยแต่ที่จริงแล้วมันไม่น่าจะสู้ประเทศไทยได้นะพี่น้องไม่สู้ได้เลยเนาะเพราะว่าประเทศไทยในความเจริญในความพัฒนา มันมีมากๆนะพี่น้องมันมีมากกว่าประเทศไทยเนี่ยหลายร้อยกว่าปีนะพี่น้องเนาะเอาสำหรับคลิปนี้นะพี่น้องสำหรับผู้ใดที่เข้ามาเบิ่งก็อย่าลืมฝากกดแชร์กดไลค์กดติดตามนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้บ่าวยอดนะพี่น้องทำคลิปต่อไปนะถึงว่าบางคลิปอาจจะมีวิวนะพี่น้องบางคลิปอาจจะไม่มีวิวแต่บ่าวยอดก็ขยันทำเต็มที่นะพี่น้องวันหนึ่งก็หลายคลิปนะก็ อยากให้ทุกคนได้ดูว่าเขมรเป็นอย่างไรนะช่วงนี้บ่าวยอดก็ไม่ได้ไปถ่ายเพื่อนๆพี่ๆเลยนะพี่น้องก็วุ่นกับเขมรเนาะพี่น้องวุ่นกับไอ้เรื่องราวที่ คนเขมรเนี่ยดูถูกประเทศไทยนะครับพี่น้องสำหรับคลิปนี้บ่าวยอดขอลาพี่และน้องไปก่อน